Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับผู้ชมครับรอบสำคัญที่สุดในฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์นี่คือรอบแจ็คพอต คุณจอยจะคว้า หนึ่งแสนบาทได้หรือไม่นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้แต่ต้องอธิบายกติกานิดหนึ่งนะครับผมคุณจอยจะนั่งอยู่ตรงนี้สองท่านนี้จะยืนอยู่ตรงนู้นเขาจะเห็นชื่อที่ขึ้นมาที่จอทีวีแต่คุณไม่เห็นเขาจะอธิบายโดยที่ไม่ฟาวนะครับเราจะห้ามนะครับในการพูดทับศัพท์นกกับ bird ไม่ได้ผวนคำไม่ได้วิธีการคือใบ้ยังไงก็ได้ให้คุณพูดชื่อที่ออกมาตรงนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานของเขาเขาเอ่อร้องเพลงของเขาได้หรือว่าเขาเป็นแฟนใครเขาทำอะไรยังไงอธิบายได้หมดเลยคุณตอบมาถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลด้วยก็ต้องเอาให้หมดตอบถูกหนึ่งข้อได้ สองพัน บาท แต่ใน เก้าสิบ วินาทีถ้าคุณได้สิบชื่อเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าชื่อละเก้าวิมีเวลาเยอะมาก
ค่ะ
หุย
ไอ้ สองพัน ที่สะสมมามันกลายเป็น หนึ่งแสน บาทอะ เล่นกันแค่สามคนที่เหลือห้ามช่วยเลยนะครับเรามาเป็นกำลังใจให้เขาพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ผมไม่ได้ถามคุณผมถามพวกเขาเนี่ยฮะ
คุณคุณคิดว่าตั้งแต่ต้นรายการน่ะคุณดูผมพร้อมไหม
ผมว่าคุณพร้อมมากเตรียมตัวครับเข้าไปเลยครับซุปตาเต็มสิบเข้าที่
ครับผม
พี่ผม
เตรียมตัวให้ดีครับผมบอกเริ่มชื่อจะขึ้นมาทันทีพร้อมเตรียมตัวเริ่ม
เอ่ออ่านข่าวเสียงแหบ
อ่านข่าวเสียงแหบ
อย่าได้แบบวิจารณ์คนนู้นคนนี้ไปหมดเลย
เออ เสียง
ช่องไหนช่องไหนคะ
เออ
ช่องวันช่องวัน
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเดินบนพื้น
ช่องวันช่องช่องวันพ่อเป็นนักการเมืองพ่อเป็นนักการเมือง
เดินบนพื้นตัวเล็กๆตัวเล็ก
ข้ามข้ามก่อนข้ามก่อน
ตัวเล็กๆอ่ะ
นึกไม่ออก
ข้ามไปแล้วครับ
ข้าม
ๆอะ
หูจ้าคันหู
เออชื่อจริง
จ้าคันหูนงพนีจ้านงพนี
ถูกต้อง
เออ
ได้ครับได้แล้วหนึ่ง
ครับ
เออสอน acting coach เหมือนผลไม้เออชื่อจริง
ครูเงาะ ครูเงาะรสสุคน
เออ
เก่งมาก
โอเค ได้อยู่
ข้ามข้ามข้าม
อยู่ช่องเจ็ดเก่าผู้บริหารช่องเจ็ดเก่าไม่ดำ
ข้ามข้าม
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้ามไป
ข้ามข้ามค่ะ
อ่ะ
แล้วไป
ร้องร้องเพลงเพราะๆเล่นเล่นหนังกับอิงฟ้า
ฮะร้องเพลงเพราะเล่นหนังกับอิงฟ้า
อ่า
ชื่อฝรั่งชื่อฝรั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อฝรั่งมีมีใบไหม
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะโอ้โอ้เออ
เออเจฟซาเตอร์
เออ
โอเคไปไปไป
เออเทคนิคเทคนิคเพลงเทคนิค
ผู้ชาย
อุ้ยไม่รู้ชื่อ
เพลงเทคนิค
ข้ามข้าม
ข้าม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 
ข้ามข้ามข้ามไป
เออแฟนแฟนเลดี้ปัง
แฟนจะได้ปัง คนคนปัจจุบันใช่โอบนิธิ
เหมือนกอดอะโอบอะไรโอบ
โอบ
โอบชื่อจริง
น้ำซ้ำอีกทีโอบ
โอบนิธิ
อ่า
โอบ
โอบแล้วก็
โอบกอดอะไรอะ
โอบ
โอบอะไรวะ
โอบ
โอบโอบพูดสองทีดิโอบพูดสองที
โอบอะไรวะ โอบโอบโอบ
โอบ
โอบโอบนิธิ
เออใช่
อ่าโอเคได้ได้ได้ไป
โอเคข้าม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 
ข้ามข้าม
เออมาไทยบ่อยๆอยู่ก็เซเว่น
เอ่อแบมแบมกับเซเว่น
ไม่อีกคนนึง
แจ็คสัน
เออ
ไม่อะไรวะแจ็คสันอยากหวังแจ็คสัน
แจ็คอะไร
เออ
หวัง
อ่าถูกต้องครับ
ได้หมดเวลา
นี่ ให้น้องๆเด็กรุ่นนี้ทายแดงสุราง
เออมาแล้วแต่ใครใครจะขึ้นมาต้องเป็นคนที่
เออเมื่อกี้ไปข้าม
เสียแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ข้ามไปก่อนดีแล้ว
มีชื่อเสียง อ่ะมาทางนี้ครับพี่ๆทั้งสองทำงานได้ดีมากๆนะครับทำให้คุณจอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคุณจอยนะครับได้ไปทั้งหมด
เพราะน้องก็ไม่น่ารู้จัก
ห้าข้อหนึ่งหมื่นบาท เอาล่ะได้ไปแล้วนะครับทำหน้าที่ยังไม่เคยเข้ารอบแจ็คพอตใช่ไหม
ใคร
เนี่ยที่มาเล่นอย่างเงี้ยยังไม่เคยใช่ไหมนี่เป็นครั้งแรก
ไม่รู้เคยเข้ามาแล้วเคยช่วยหนหนึ่ง
โค้ชช่วยคนหนึ่งนี่ประสบการณ์ประสบการณ์ได้เป็นห้าข้อนี่ถ้าได้อีกประมาณสักสี่ห้าวันนี่ได้แสนแน่เลยอ่ะ
โอ้โหนี่ไง
ว่า
แน่จริงก็ให้เวลาพวกกูสิ
อ่ะวันนี้สนุกมากขอบคุณเพื่อนๆดาราทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ Hollywood Game Night Thailand
ไอ้เจ้ากรรมไม่รู้เลย
ใจสั่งมาใจสั่งมาไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นทำได้ดีแล้วแต่เคียโอ้โห มีที่ไหนเล่นเกมกันอยู่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดร้องหยุด เอากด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  กดถูกทั้งหมด หนึ่งภาพ
ติ๊กเจษฎาพร
ติ๊กเจษฎาพรครับเปิดภาพ สุดยอดมาร์คสุดยอด